ดูจุดสำคัญชี้ตำหนิในเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยม อันนี้บล็อกสองนะครับ เหรียญยันเล็กเหรียญบางนี่ จุดที่เป็นผดผื่นเป็นก้อนอย่างนี้เนี่ย ตามหนังสือ พระเครื่องสายวัดสะพานสูงนะครับ อ่า เส้นเสี้ยนข้างล่าง เราก็เห็นคมคม ป้ายหลวงปู่คำว่าสะพานสูงจะมีเสี้ยนคมๆนะครับ นี่ข้าง ในเหรียญในเหรียญยันเล็กเหรียญบางยังมีเส้นคมๆเหรียญหนานี่จุดข้องก้อนขี้กากเป็นก้อนๆ เหรียญนี้ เป็นเหรียญ อ่า ยันเล็ก พุทธสังมิเป็นเหรียญบางปั๊มครั้งที่สอง จุดปิ้นข้างหลัง รูปิ้นอะไรสังเกตให้ดี นะครับ การวางเหรียญ อ่าถ้าปิ้นด้านหลังนี่เรามาดูในเหรียญ มีการวางขอบเหรียญที่มันปิ้นล่างปิ้นซ้ายซ้ายล่าง ซ้ายล่างนี่ทางด้านซ้ายเพื่อนๆสังเกตว่า เหรียญมันจะปิ้น อ่ามีการเห็นไหมมีรอย เสี้ยนวิ่งของการวางเหรียญ จุดตรงนี้ อ่าเสี้ยนที่อยู่ในนี้นะเสี้ยนที่อยู่ในนี้เพื่อนๆสังเกต อ่าจะมีขีดอยู่ในกลมๆในยันนะครับ อ่าจะมีขีดในตัวพุทธอ่า ขอบตัด อ่าขอบตัดจะเนอะเนอะ ตัดหยาบ อ่า มีทางรถไฟอยู่หน่อยหนึ่งนะครับแต่ยังตัดไม่สุดนะยังไม่ตัดไม่สุดเหมือนพระเก๊อ่าให้เพื่อนๆสังเกตไว้